ชายธวัชบุรีพลทองนะครับ
เตรียมพร้อมนะคะออกจากสนามเพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่การแข่งขันกีฬาตามโปรแกรมในวันนี้นะคะ กีฬาอาวุโสมายังแท่น
หัวหน้าสุดใจสิทหานามนะครับ
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชพุทธศาสนาปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดมัธยมศึกษาปทุมรัฐวิทยาคมและปริญญาตรีการแพทย์แผนไทยบัณฑิตวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
พรถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ งานวิ่งหนองฮีมินิมาราธอนรุ่นอายุ 20-29 ปี งานวิ่งเกษตรมาราธอน
แล้วก็ปี 2566 นะคะชนะเลิศอันดับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงขึ้นสู่แท่นแล้วนะคะ
เชิญนักกีฬาจุดไฟบนกระถางคบเพลิงครับ
เครือข่ายบริการสุขภาพโซน 2 ประจำปี 2567 อย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนเตรียมการเข้าสู่การแข่งขันนะคะคือกิจกรรมการออกกำลังกายการโพชัยและหัวหน้ากลุ่มการพยาบาลพร้อมกับน้องๆทีมสหวิชาชีพนะคะอยู่ในสนามบริเวณรอบๆสนามร่วมกิจกรรมของเรานะคะ
ขอเชิญทีมนำของโพชัยครับด้านหน้าเลยนะ
ค่ะทุกๆท่านที่อยู่ในสนามก็แตะไหล่นะคะเพื่อขยาย
ขยายแถวนะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่จจาน3683 101ดูฝั่งทางท่านประธานและผู้บริหารนะคะวันนี้ขยับแข้งขยับขา เป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาของเรานะคะ
แต่ใจฉันรักเดียว แอบฝันอยู่ข้างเดียว
ครับตอนนี้เริ่มแล้วครับ เมยวดีโอ้ยหลง ครับโพชัยครับโพชัย ลีดเดอร์โพชัยสู้ไหม เริ่มขึ้นไปแล้วครับโพนทองบุกขึ้นมาแล้วครับโพชัยว่าจังไดเอ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
ทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะครับ ทุ่งเขาหลวงชุดเหลืองนะครับ บุกจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับอันนี้คู่ชาย ลูกละ500ครับตอนนี้โพชัยยังอัดฉีดอยู่ลูกละ500โพนทองบุกเข้ามาโอ้โหปาดไปหน้าประตูลูกนี้เข้าชาร์จไม่ทันครับ หางเครื่องดิ้นแน่ดิ้นแน่ เปิดเพลงไอ้เบิร์นมันแน่ โอ้โห ทุ่งเขาหลวงบุกเข้ามาลูกนี้ได้น่ากลัวครับถึงประตูคุณหมอบัส ไม่พลาดครับ โพนทองบุกขึ้นมาอีกแล้วครับฟุตบอลหญิงว่าจังใดว่าจังใดไม่ยอมครับเราไม่ยอม โอ้โหลม3ไปเลยครับ ตอนนี้ฟุตบอลชายโพชัยบุกอยู่นะครับ ตัวสำรองตัวสำรอง เตรียมตัวเลยเด้อตัวสำรองนะ พร้อมเยอะนะครับมีตัวสำรองเยอะ ป๊าดคือ โพนทองเตะจากเส้นประตูขึ้นมานะครับ เอาหลุยบัส โดนลุมแล้ว อิด วิ่งออกจากโอ้ยจะเลียนน้ำก้นกันข้างหลาย เอา 1-0นะครับจาก กองหน้าสุดหล่อนะครับน้องบิ๊กนะครับ ตอนนี้ ขึ้นนำไปแล้วนะครับ โพชัยจะแก้ยังไง โอ้ โพนทองครับ ยังอยู่ครับโพนทองกับโพชัยนะครับ ฟุตบอลหญิงนะครับ หลดมันอีกหนึ่ง ยังอยู่ครับจอมครับปลุกขึ้นไปเอาเตะถือขาหนาหรือขาหลังครับ ไม่ต้องยุ่งกับผมแล้ว กรรมการว่ายังไงครับลูกนี้ไม่ฟาวนะครับเล่นที่บอลนะครับ โพชัยบุกขึ้นไปอยู่นะครับ เปลี่ยนตัว ใครไม่ไหวยกมือเด้อโพชัยห้ามค้ำเอว โอ้โพนทองออกมาทางด้านซ้ายครับว่ายังไงว่ายังไง เปลี่ยนผู้ใดล่ะ โพชัยเปลี่ยนตัวโพชัยเอ็กซเรย์ลงไปแล้วรับประกันว่ากินฟรี เอา โอ้ย เอา เอา เกิดผู้ใดล่ะ มัดดีๆนะเกิบอ่ะ ไป น้องเอฟสู้เอฟนี่ละ ตัวจริง ยิงยิงเข้ามาโอ้ย ไม่ต้อง ประชาสัมพันธ์นะครับ ประชาสนับสนุนจากกรรมการสหกรณ์โรงพยาบาลโพชัยนะครับ กรรมการวชิระกับผมเนี่ยแหละครับ100ถ้วยนะครับสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับสามารถ ครับ โอเคครับ ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง คู่แรกทุ่งเขาหลวงกับโพชัยนะครับ คู่สองโพนทองเมยวดีนะครับ อาวุโสหญิง คู่แรก เชียงขวัญเมยวดีนะครับ เมยวดีเชียงขวัญนะครับธวัชบุรีเสลภูมินะครับโพชัยโพนทอง ทุ่งเขาหลวงหนองทอกนะครับคู่ไหนพร้อมลงสนามได้เลยนะครับ อาวุโสหญิงนะครับเชิญที่สนามเลยครับ
ศึกษา น้องนี้ไอ้ก็ทำของ เรื่องกันน้อยเมื่อพี่รวยหนี้สินจึงตัดสินจะเอาปลามันแพงไหลสื่อเฮ็ดจังไดพ่อแม่เพิ่นอายุ
แลนเนี่ยมันทันบอลยังไงก่อนนะครับ ฟุตบอลกีฬาประเภทไหนที่มีผลการแข่งขันแล้วช่วยส่ง ข้อมูลที่กองอำนวยการด้วยนะครับ ฟุตบอลทั้งสองประเภทเราจะแข่งครึ่งละ15 นาทีนะครับแล้วพัก5 นาทีนะครับ คู่ยังอยู่ครับ โอ้โหเกือบแล้วครับ ตอนนี้ฟุตบอลชายครับฟุตบอลชายไม่น้อยหน้านะครับได้เตะลูกโทษกันครับไป 1,000 เลยครับคุณหมอเจมส์ จัดตัวเลยนะครับ เป็นจังไดลูกแรก โพนทองยิงครับ โอ้ชนเสาเข้าไปครับลูกนี้ยิงได้ดีจริงๆครับ โพนทองขึ้นนำหนึ่งทหารนะครับ คุณนายทหารเรือนะครับ เตียถือบนว่าบดีละ เวกันมาแล้วซัดด้วยเท้าขวาตรงประตูครับโอ้ยไปยิงสื่อเพิ่นเนาะ ลูกสองของโพนทอง ไม่เข้าครับอ๋อยังนำอยู่แค่ 1-0 ครับมีโอกาสครับโพชัย ฟุตบอลชายครับน้ำเนื้อ ลูกแรกครับ อ๋อยิงลูกเลียดเข้าไปครับ 1-0 ครับ ตอนนี้ฟุตบอลหญิงนี้เสมอกันไปที่1-1แล้วครับ ตอนนี้นะครับ1 ประตูเฮ้ยบ้านสะอาดเจอบ้านจำปา <laughs> เพราะบ้านท่าเสียว เข้าไหม ไม่เข้าครับคุณหมอครับโอ้ตอนนี้โพชัย มีโอกาสจะพลิกขึ้นชนะแล้วครับอยู่ที่ลูกสุดท้ายนี่ครับใครจะยิงครับ ใครจะรับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกสุดท้ายลูกนี้นะครับ ตอนนี้ฟุตบอลชาย ตัดกลับมาที่ฟุตบอลหญิงครับลูกนี้เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับโพชัยครับชนะ ด้วยกันยิงจุดโทษไป เมยวดีครับตะกร้อหญิงนะครับเมยวดีตะกร้อหญิง เชิญที่สนามตอนนี้ได้เลยครับเมยวดีครับตะกร้อหญิงนะครับ ฟุตบอลชายนะครับ ทุ่งเขาหลวงนะครับชนะ จุดโทษโพชัยนะครับ คู่ที่สองนะครับฟุตบอลชายนะครับ โพนทองทวัฒบุรีเชิญที่สนามได้เลยครับ โพนทองทวัฒบุรีนะครับ ฟุตบอลหญิงนะครับ